โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมนะครับ แจก True Money Wallet นะครับ มูลค่า สามสิบ บาทด้วยกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับก่อนไปเริ่มกิจกรรมแจก True Money Wallet กันนะครับ กิจกรรมเดิมที่เราจัดกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ สอง เมนแรกนะครับที่มาคอมเมนต์เร็วสุดนะครับ ก็เมนแรกรับไปเลย สาม True Money Wallet นะครับ แล้วก็เมนที่ สอง ก็รับไป สอง True Money Wallet ด้วยกันนะครับจำกัดเพียงแค่ สอง ท่านเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้มาร่วมเล่นได้ทุกคลิปเลยนะครับกับช่อง Richteam สร้างรายได้เนาะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสร้างซอง True Money Wallet กันก่อนละกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะแบ่งเป็น สอง ซองนะครับซองละ สิบห้า Wallet นะครับแบบสุ่มจำนวนเงินเนาะคนที่ได้รับอยู่ที่ สิบ คนนะครับ ตรงนี้เป็นซองที่หนึ่งนะครับผมสร้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างซองที่ สอง กันต่อเลยนะครับ อ่าสำหรับซองที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างซองให้เสร็จก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปบอกกติกาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอสร้างอีกหนึ่งซองไปก่อนนะครับ อีก สิบห้า บาทนะครับ แบบสุ่มจำนวนเงิน สิบ คนเหมือนกันนะครับ ก็ซองที่สองก็สร้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคัดลอกไว้ก่อน คราวนี้สำหรับซองที่หนึ่งนะครับ ผมจะเอามาแปะไว้ใน คลิปด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ที่เป็นการสอนหาเงินฟรีมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเอามาแปะไว้ตรงนี้เนี่ยครับ ให้เรากดลงมาตรงนี้เนาะมันจะเลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ซองที่หนึ่งเนี่ยมาแปะไว้ใกล้ๆเส้นปะตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็สามารถกดจากลิงก์ภายใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งมาคลิปนี้อัตโนมัตินะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดลงมาแล้วก็ซองจะอยู่ตรงเส้นปะตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับซองที่หนึ่งนะครับสำหรับซองที่สองนะครับ ก็จะเอามาแปะอยู่ตรงคลิป หาเงินเข้า wallet ฟรีตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาแปะไว้ในคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ
ครับไปสามารถ
เป็นซองที่สองเนอะก็ สำหรับซองที่สองนะครับ ก็จะเอามาแปะไว้ข้างๆเส้นปะตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ สามารถกดจากลิงก์ภายใต้คลิปนะครับ มันจะเด้งมาคลิปนี้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ย มารับซองได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเกิดเข้าใจกติกากันแล้วนะครับ ก็สามารถ มารับกันได้เลยนะครับ ใครที่กดเข้ามาเร็วกดเข้ามาทันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมมาร่วมสนุกรับ True Money Wallet ฟรีจากการเอ่อที่เข้ามาคอมเมนต์สองเมนต์แรกนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับนะครับผมแล้วก็มาจากการกดรับซอง True Money Wallet จากกิจกรรมแจก True Money Wallet ตรงนี้ก็ได้อีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะมี สอง กิจกรรมหลักๆนะครับที่เราจัดให้แทบทุกวันเลยนะครับกับช่อง Richteam สร้างรายได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ